ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องซีซีดงแคนนะคะ หลายๆ คนก็คงจะคิดถึงนะคะ เพราะว่าแอนไม่ค่อยได้มาทำคลิปเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะหน้าเป็นสิวนะคะ เป็นสิวเห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่มีสิวอยู่ สอง จุดนี้นะคะ วันนี้นะคะเนื่องจากเราเป็นสิวนะคะ ก็หนีไม่พ้นที่เราจะมารีวิวครีมแต้มสิวนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นของเคลียร์โนตเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบว่าเป็นครีมแต้มสิวมหัศจรรย์นะคะ ซึ่งแอนทดลองใช้มาหนึ่งสัปดาห์นะคะอ่ะสิวก็หายไปเลยนะคะ สิวหายแล้วจากเป็นสิวอักเสบนะคะ แต่ว่าก็ยังเหลือทิ้งรอยไว้อยู่นะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวตัวนี้ให้ทุกคนดูค่ะว่าน้องมีประสิทธิภาพยังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย
Give it to me like.
โอเค สิ่งแรกนะคะที่แอนจะให้ทุกคนดูเลยก็คือเนื้อครีมของเขานี่ขอบีบให้ดูนี่อุ้ยอุ้ยทุกคนอย่าบีบแรงนะ ก็คือเทแบบเบาๆน้องก็ไหลออกมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลยเห็นไหมนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเราก็แต้มลงบนสิวเลยเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเจลนะคะ ทุกคนจะแบบว่าไม่ไม่ได้เป็นแบบ เนื้อเนื้อแบบครีมอะเป็นเนื้อเจลนะคะ ก็คือซึมสู่สภาพผิวได้โดยเร็วมากๆนะคะ แล้วก็แบบตัวนี้นะคะคือแอนอะทดลองกับตัวเองเนาะก็คือเราเป็นสิวอักเสบใช่ไหมคืนแรกอะมันยังแบบไม่ได้แบบเป็นหนองอะ <laughs> ต้องพูดยังไงอะเป็นเป็นหนองจากสิวอะทุกคนแอนก็แต้มไว้หนึ่งคืนคืนต่อมาก็จะเป็นหนองใช่ไหมแอนก็บีบบีบต้องบีบหัวมันออกมานะ แล้วก็เททาตัวนี้ทาครีมตัวนี้ไว้แล้วก็คืนต่อมาก็คือหายค่ะอืมไม่ไม่เป็นนานนะคะทุกคนเนี่ยเรามาดูกันว่าส่วนผสมของเขามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมหลักนะคะที่จะช่วยรักษาสิวได้เป็นอย่างดีเลยก็คือสมุนไพรทรีนะคะ แล้วก็ซินและก็ดอกแคนดูล่าเซรามายค่ะเป็นการถามว่าส่วนผสมต่างๆนะคะเขามีคุณสมบัติกันยังไงกันบ้าง
มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ ที ที Oil นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยยับยั้งการเกิดสิว และก็ลดความมัน และสิ่งที่สำคัญคือ ยับยั้งแบคทีเรียได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ Calendula Ceramide ตัวนี้นะคะเขาให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ แล้วก็ช่วยลดรอยดำรอยแดงจากสิวได้ด้วยค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆที่อยากจะรีบสิวหายนะคะ เป็นครีมแต้มสิวที่เหมาะกับสาวที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะราคาถูกมากๆเลยแค่ สี่สิบเก้า บาทนะคะ ปริมาณอยู่ที่ สี่ กรัมนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สาม ขวบนะคะ ไม่ควรที่จะใช้นะคะ ฉะนั้นเก็บให้ไกลจากมือเด็กนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ คนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆ คนไหนที่แบบว่าขอมาว่าให้แอนรีวิวอะไร แอนก็กำลังจะพยายามทำแล้วก็ตัดคลิปให้นะคะ คลิปมีเยอะมากแต่ว่าแอนไม่ค่อยได้ตัด แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ลงเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย